สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ได้ขอหุ้น NCAP นะครับเข้ามาว่า ลองนำเสนอ โดยปัจจัยพื้นฐานแล้วเขามีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง นะครับ หรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่ง ถ้ามีปัจจัยพื้นฐานมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งแล้ว เราก็สามารถที่จะเล็งเห็นคุณภาพของหุ้นตัวนี้ได้ นะสามารถที่จะ ลงทุนเป็นแนว วี ไอ ได้นะครับ แต่ถ้า พื้นฐานไม่แข็งแกร่งนะครับ ไม่เอาอ่าวเลยอย่างนี้นะครับ พื้นฐานอ่อนแออย่างนี้นะครับ ก็เล็งให้เห็นว่าปัจจัยเชิงคุณภาพนั้นขาดไปนะครับ แน่นอนนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาต่อไปนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ เราไปดูนะครับ ปัจจัยพื้นฐานกันก่อนนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิดเว็บไซต์ เซ็ตเทรด ดอท คอม ขึ้นมา แล้วก็ลองดูข้อมูลนะครับ นโยบายสำคัญสำคัญ แล้วก็ทุนจดทะเบียนนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับ หุ้นตัวนี้ก็ นะครับอยู่ที่เขตบางรักนะครับ ที่ตั้งที่อยู่นะครับ เขตบางรักกรุงเทพมหานครนะครับ เขาหมวดธุรกิจก็เงินทุนและหลักทรัพย์นะครับ ธุรกิจการเงินเนี่ยอยู่ในหมวดของเงินทุนและหลักทรัพย์นะครับ พาก็ ห้าสิบ สตางค์นะครับ นโยบายการจ่ายปันผลนะครับ ไม่ต่ำกว่าร้อยละ สี่สิบ ของกำไรสุทธินะครับ หลังหักภาษีเงินได้นิติบุคคลและสำรองตามกฎหมายในแต่ละปีนะครับ โดยมีกฎหมายโดยมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เขาเริ่มซื้อขายปี หกสาม นะครับ ปัจจุบันปี หกแปด ก็ ย่างเข้าปีที่สี่ที่ห้าอยู่นะครับ ก็นะครับเราก็ต้องดูว่าเขาพูดได้และทำได้ไหมนะครับ ไม่ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า เขาบริหารแล้วนะครับ สามารถที่จะทำนโยบายการจ่ายปันผลให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมหรือไม่ ประกาศไปแล้วพูดไปแล้วพูดได้ทำได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผู้บริหารเนี่ยมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือขนาดไหน ถ้าเป็นบริษัทที่ขาดทุนแล้วก็ไม่จ่ายปันผลเนี่ยเราก็มองว่าผู้บริหารขาดเครดิตนะครับ ขาดความน่าเชื่อถือนั่นเองนะครับ เราก็ไม่ต้องพิจารณาต่อไป ก็ จะกลายเป็นหุ้นกะเก็งกำไรไปนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ เราไม่จำเป็นต้องพิจารณาซื้อถือลงทุนใน ในพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยหรือพอร์ตนักลงทุน วี ไอ เชิงรุกเลยนะครับ เรามาดูทุนจดทะเบียนกันก่อนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับ หกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านนะครับ ก็ชำระไปแล้ว หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านนะครับเหลืออีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ถือว่าหย่อนๆกันไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเพื่อนๆนะครับ ได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันนะครับว่าเออเขามีจ่ายปันผลนะครับ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่านี่คือตั้งแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เราตรวจสอบโดยการเราดู ข้อมูลทางการเงินเนี่ยอย่างงบ อย่างนี้นะครับเราก็ดึงไปดูข้างล่างเลยนะครับพอเรานะครับดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารเพื่อนๆลองดูนะครับ อย่าง ปีหกสามใช่ไหมอันนี้ปีหกสี่นะครับสามสิบห้าสตางค์แล้วปีต่อมาสิบสี่สตางค์นะครับ ปีต่อมานะครับสิบเก้าสตางค์แล้วปีล่าสุดก็คือสิบแปดสตางค์เพื่อนๆลองดูนะครับว่า สามสี่ ปีมาเนี้ยเขาจ่ายปันผลนะครับตามที่ได้ประกาศไว้ไหมนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับมันหายไปอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ทราบทันทีว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับประกาศไว้แล้วพูดไว้แล้วทำไม่ได้นะครับก็คือเครดิตเนี่ยผู้บริหารจะต้องสร้างนะครับความน่าเชื่อถือผู้บริหารต้องสร้างเองนะครับ อย่า ในแนวของการลงทุน วี ไอ เชิงรุกหรือเชิงรับนะครับ ก็มีคำเตือนที่ยอดเยี่ยมมากนะครับของบิดาของการลงทุนแบบเน้นคุณค่าบอกว่า นะครับอย่าฟังในสิ่งที่ผู้บริหารพูดนะครับแต่จงดูในสิ่งที่เขากระทำ หมายความว่าอย่างเขาพูดหรือประกาศว่ามีนโยบายการจ่ายปันผลไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบอย่างเงี้ยนะครับแล้วสามสิบห้าสตางค์เนี่ยนะครับถ้าถ้าเอาสามสิบสตางค์เนี่ยเขาก็ต้องจ่ายปันผลอย่างน้อยสักสิบสองสตางค์แต่ไม่จ่ายเลยอย่างเงี้ยนะครับสิบแปด สิบเก้าสตางค์นะครับต่อหุ้นในกำไรแต่ละปีอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ต้องนำมาจ่ายนะครับอย่างสิบสี่สตางค์เนี่ยถ้าสักจ่ายปันผลสักห้าสตางค์มีไหมอย่างเงี้ยนะครับว่างอย่างเงี้ยนะครับโล่งๆอย่างเงี้ยนะครับคิดแบบเนี้ยแสดงว่าไม่จ่ายปันผลเลยพูดไม่ได้ทำไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือขาดความน่าเชื่อถือนะครับ อันนี้ก็เราก็ต้องไปตรวจสอบว่าเขาสำรองตามกฎหมายหรือทำอะไรยังไงนะครับเพิ่มเติม ตามข้อแม้ต่างๆนะทุน ชำระแล้วนะครับทุนสำรองตามกฎหมายเนี่ยเต็มหรือยังอย่างนี้นะครับเราก็ไปดูในส่วนของนะครับงบการเงินฉบับเต็มอย่างนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะเลื่อนลงไปดูข้างล่างได้นะครับว่าเอ๊ะทุนสำรองตามกฎหมายเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ อ่าอันนี้คือทุนจดทะเบียนใช่ไหมครับอ่าอันนี้ส่วนเกินมูลค่านะครับ สองพัน กว่าล้านนะครับถือว่าเป็นส่วนดีคราวนี้กำไรสะสมนะครับกำไรสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด ล้าน สำรองตามกฎหมายนะครับหกสิบเก้า ล้านนะครับถือว่าทุนสำรองตามกฎหมายเต็มแล้ว มันมีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วทำไมนะครับ จ่ายปันผลน้อยนะครับหรือว่าไม่ ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิที่ประกาศไว้อันนี้เราชัดเจนเลยนะครับเราก็สามารถฟันธงได้เลยว่าผู้บริหารเนี่ยนะครับขาดความน่าเชื่อถืออย่างนี้นะครับต่อไปเราไปดูในส่วนของ นะครับ ปัจจัยพื้นฐานเราไปดูในส่วนของ เรื่องของอะไรครับเรื่องของ เนี่ยครับเราไปดูในส่วนของหนี้สินนะครับหนี้สินของเขาเป็นไงบ้างนะครับเงินทุนและหลักทรัพย์ส่วนมากก็ หนี้สินนะครับถ้าสูงแล้วก็บริหารจัดการดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นก็นิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับธุรกิจเงินทุนและหลักทรัพย์เนี่ยสามารถที่จะมีหนี้สูงได้นะครับอย่างเรื่องเรื่องของเงินฝากเงินลงทุนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่นะครับสิ่งที่เราควรจะพิจารณาก็คือเรื่องของ นะครับงบกระแสเงินสดเนี่ยนะครับ เขานะครับทำธุรกิจแล้วเป็นไงบ้างมีกำไรไหมอย่างเงี้ยนะครับถ้าเป็นกิจกรรมการดำเนินงานเนี่ยนะครับ เขา อย่างเขารับฝากเข้ามาเท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูว่า เขานะครับมีรายได้อะไรเท่าไหร่นะครับถ้านะครับเรามองจากตรงนี้นะครับกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยเป็นบวกเป็นบวกนะครับ อันนี้ก็อาจจะพิจารณาจากว่ามันมีเงินร่วมมาลงทุนด้วยหรือไม่นะครับรายได้นะครับที่เราพิจารณานะครับที่จะนำไปสู่กระแสเงินที่ไหลเข้าสู่บริษัทเข้ามาสู่งบกระแสเงินสดเนี่ยเราก็รู้ว่ารายได้มาจากไหนรายได้จากดอกเบี้ยอย่างนี้เห็นไหมครับอ่านะครับแสดงว่ามันเกิดจากเงินที่เอาไปลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้กู้ยืมหรือว่าอันนี้เห็นไหมครับจากสินเชื่อเงินฝากอะไรต่างๆเนี่ยรายการต่างๆรายได้ดอกเบี้ยจากกิจกรรมการลงทุนนะครับรายได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ พันสามร้อย ล้านปีหกสี่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ปีนี้ สองพัน นะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับต้นทุนอะไรต่างๆนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับอันนี้ก็แปลออกมาเป็นกำไรต่อหุ้นจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ การประกอบธุรกิจแนวการเงินการลงทุนเนี่ย นะครับ ถ้ากิจกรรมการลงทุนเนี่ยเป็นบวกจะดีนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปลงทุนแล้วนะครับเกิดเป็นรายได้นะครับอย่างตัวเนี้ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า ถ้างบกระแสเงินสดนะครับ รายได้จากดอกเบี้ยอย่างเงี้ยนะครับ หรือเงินปันผลอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือดอกเบี้ยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมาจากกิจกรรมการลงทุนนะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆจะต้องนำไปประกอบการพิจารณานะครับส่วนกิจกรรมการจัดหาเงินนี่ก็เรื่องของการใช้หนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการจ่ายปันผลถ้าเป็นลบเนี่ยจะดีนะครับอันนี้ก็เพิ่ง เป็นบวกมาสามปีซ้อนอันนี้น่าเป็นห่วงนะครับเป็นเป็นลบมาปีล่าสุดเนี่ยเพิ่งประกาศจ่ายปันผลนะครับเรื่องของหนี้สินก็จะประมาณนั้นนะครับที่เรามองไว้ก็คือเกินหนึ่งไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้ก็ ในส่วนของนะครับงบการเงินห้าปีเนี่ยอย่างถ้าเพื่อนๆดูนะครับตาม เว็บไซต์ settrade ดอท คอม เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะพิจารณาได้ว่าเอ๊ะนะครับเขานะครับสามารถที่จะ เอาตัวรอดได้ไหมในวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่ารายได้เขาเป็นยังไงนะครับกำไรเป็นยังไงปันผลเป็นยังไงนะครับอัตราการเติบโตเป็นยังไงนะครับ จากตรงนี้นะครับรายได้ รายได้ของเขาถือว่าเพิ่มขึ้นนะครับ กำไรสุทธินะครับจากสามร้อยกว่าล้านนะครับ drop ลงไปนิดหนึ่งแล้วก็เริ่มปรับตัวขึ้นมานะครับในสองปีล่าสุดเนี่ยนะครับ ถามว่านะครับ Market Cap นะครับในระดับ สองพัน กว่าล้านเนี่ยเป็นเป็นขนาดเล็กไหมการเงินนะครับการเงินการลงทุนก็ถือว่าเล็กนะครับถ้าพูดถึงไซส์นะครับจาก แปดพัน กว่าล้านนะครับตอนนี้เหลือ สองพัน กว่าล้านนะครับถือว่า บริหารแล้วมีแต่เตี้ยลงนะครับต่ำลงนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ในส่วนของ ความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับ อันนี้ก็ก็คือต่ำกว่ามาตรฐานไปนิดหนึ่งนะครับในส่วนของสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นโดยเฉพาะเรื่องของความมีน้ำใจอันนั้นเรามองเห็นได้ชัดเลยว่าความมีน้ำใจค่อนข้างจะ น้อยมากๆนะครับแล้วก็ น้อยมากๆจริงๆนะครับก็คือมีการเว้นจ่ายปันผลฉะนั้นแล้วถ้าเราดูจากตรงนี้ก็คือนะครับ ออกแนวเก็งกำไรนะครับในส่วนของนะครับ Price to book value มูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยเราก็ต้องดูว่านะครับผลตอบแทนที่มาถึงมือของนักลงทุนจริงๆเนี่ยนะครับมันคุ้มค่าไหมนะครับหุ้นที่นะครับมี พี บี วี ต่ำกว่าหนึ่งไม่ใช่ว่าจะเป็นหุ้นดีเสมอไปนะครับเราต้องดูงบการเงินแล้วก็ เจตนาของผู้บริหารด้วยที่ บริหารจัดสรรเงินลงทุนถ้าเรามองจากตรงนี้การ จัดสรรเงินลงทุนของผู้บริหารยังไม่เก่งนะครับยังไม่เก่ง ในส่วนของ พี อี นะครับในส่วนของ พี อี เนี่ยนะครับ ก็เฉลี่ยสามปีก็ไม่เกินสิบห้าเท่านะครับ อันนี้ก็ ถ้าเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งแล้ว พี อี ต่ำกว่าสิบห้านี่น่าสนใจนะครับ อันนี้มูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับเมื่อเทียบกับราคาหุ้นปัจจุบันนะครับอันนี้เราสามารถที่จะดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารได้เลยว่าจากเก้าบาทเป็นสิบบาทสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทหรือจากเก้าบาทมาสามบาทสองบาทหนึ่งบาทอย่างนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะดูความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับว่า เขามีความจงใจที่จะทำให้เก้าบาทเนี่ยมาเหลือหนึ่งบาทหรือไม่อันนี้นะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆพิจารณานะครับ โดยใช้หลักการห้าจะนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะตัดสินใจด้วยตนเองนะครับหลังจากที่รับฟังหรือว่าสืบเสาะหาข้อมูลทุกช่องทางแล้วนะครับหนึ่งก็คือจะซื้อก็ขึ้นอยู่กับสติปัญญาในหุ้นของเพื่อนๆเองนะครับจะถือใครมีอยู่แล้วนะครับจะถือต่อไปจะลงทุนต่อไปนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแต่ละท่านนะครับจะขายนะครับใครซื้อถือลงทุนมาแล้วนะครับสักระยะหนึ่ง มีกำไรหรืออะไรแล้วแต่นะครับพิจารณาด้วยสติปัญญาในหุ้นของตัวเองแล้วจะขายอันนี้ก็อยู่ที่แต่ละท่านละนะครับหรือนะครับจะ เฝ้าดูนะครับเออ เอาไว้ดูเฉยๆอย่างนี้นะครับไม่ซื้อไม่ถือไม่ขายอะไรทั้งนั้นนะครับเอาไว้ในกลุ่มของ watch list นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือนะครับจะสุดท้ายก็คืออ่าก็คือ จะทิ้งลงถังนะครับก็คือเพื่อนๆหาถังขยะไว้ใบหนึ่งนะครับสำหรับหุ้นที่เราตัดสินใจว่าโอเคนะครับเราจะไม่ลงทุนเลยเนี่ยเราก็ทิ้งลงไปนะครับเสร็จแล้วเราก็พิจารณาหุ้นตัวที่น่าสนใจตัวอื่นต่อไปนะครับก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและสบายใจสวัสดีครับ